ไม่มีใครแบกความสำเร็จมาขาย ไม่มีใครตายเพราะความมุ่งมั่น ไม่มีใครชนะถ้าไม่ฝ่าฟัน ถ้าเราไม่ยอมแพ้มันความสำเร็จนั้นอยู่ไม่ไกล บำรุงเฉพาะตรงหรือข้าวฟ่างมังกรน้อยนะครับ ครับก่อนหน้านี้ก็ชีวิตผมก็ไม่ได้เรียบง่ายครับ ก็ที่บ้านก็ยากจนเลยขนขวายต้องไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ ไปทำงานกลับมาก็ไม่มีเงินนะครับ แล้วก็ได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ มาตั้งต้นชีวิตใหม่ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ คือกลับมาทำนา แล้วก็ได้ค้าขายนะครับ ทำนาควบคู่ไปด้วย แล้วก็ขายของชำแล้วก็ให้แฟนไปสมัครงานทำก็ได้ไปทำอยู่ร้านขายหมูนะครับ
ได้งานคือขายหมูนะคะ จะมี2กะค่ะ จะมีกะเช้าคือเข้าตอนตี 4นะคะ ก็คือรายได้ก็คือจะน้อย ไม่พอกับการใช้จ่ายนะคะ ช่วงนั้นก็เหนื่อยมากเลยค่ะ ทั้งทำงานเข้ากะรายได้ก็ไม่พอใช้ค่ะ จะไปทำธุรกิจหรือจะทำงานประจำเราจะไปต่อหรือเปล่า
ไม่พอใช้จ่ายครับ ก็เหมือนยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้ ผมก็เลยต้องหาหนทางนะครับ ดิ้นรนเพื่อจะได้เงินที่มาก มาจุนเจือครอบครัว ก็ได้ไปเจอ คลิปหนึ่งครับ ที่ทำนา 6 ไร่นะครับ ได้ข้าว 11 ตัน ผมก็เลยศึกษาได้โทรหาเจ้าของคลิป เจ้าของคลิปก็ได้แนะนำนะครับ ผลิตภัณฑ์ทางบริษัทคือปุ๋ยใบหยกนะครับ ผมก็ได้ไป ซื้อปุ๋ยมา ทดลองใช้ ผลปรากฏว่าใช้กับนาข้าวได้ผลดีมากๆเลยครับ หลังจากนั้นคือ ในเมื่อเราใช้ด้วย เราก็สามารถบอกต่อด้วย แนะนำเกษตรกรรายอื่นให้มาใช้สินค้า และยังมีผลตอบแทนให้กับเราด้วยนะครับ จากนั้นก็ได้ สแมนแนะนำนะครับ ให้ ต้องไป เรียนไปเข้าไปอบรมที่บริษัท ผมก็ได้เข้าไปอบรมที่บริษัทแล้วก็ได้ความรู้มา หลังจากนั้นก็ อยากเปิด เป็นสัมปทานคลังก็เลยไปขอยืมเงินพ่อตานะครับ พ่อตาก็ไม่มีเงินให้ยืม ไม่รู้จะทำยังไงก็เครียดเหมือนกันครับช่วงนั้น เพราะว่าไม่รู้จะหาทางไหน เพราะว่า ธกส.ก็เป็นหนี้ มันตันหมดทุกช่องทางนะครับ ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนได้ มีอยู่วิธีเดียวก็คือพ่อตาให้เอารถไถไปจำนำไปเข้าไฟแนนซ์ได้เงินมา180,000ก็ไป เปิดเป็นสัมปทานคลัง ได้คลังที่ 136 ของอำเภอสวรรคโลกนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ คุณข้าวฟ่างและคุณนัตตี้ต้องผ่านอุปสรรคมากมาย แม้แต่หลังจากที่ได้เปิดสัมปทานคลังไปแล้ว ความสำเร็จก็ยังไม่ได้เป็นเรื่องง่าย กว่าจะประสบความสำเร็จถึงวันนี้ ต้องล้มลุกคลุกคลานอีกกี่ครั้ง และจะมีเทคนิคอย่างไรที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ ติดตามเส้นทางชีวิตของคุณข้าวฟ่างได้กับเส้นทางสู่ดวงดาว